สบายดีพี่น้องสุขุสุคนเนาะมื้อนี้ก็ได้เฮาก็ สิเฮ็ดเมนูกินแลงอันต้มไก่พี่น้อง ลูกชายลากำลัง กำลังลกขนไก่เนาะ
เตรียมมือเลยเนาะพี่น้องเนาะเดินทางกลับ
นะเริ่มกระโตน
ก็มาถ่ายชื่อท่าหมู่ทุกคนพี่น้องเนาะ เดี๋ยวถ้าไปพร้อมกัน
โอ้ไก่แม่โอกบักใหญ่พี่น้องเอ้ย เฮ็ดเมนูต้มกินแซ่บๆเลยมื้อนี้ เอาลุกเอาลุก
มาเขาอ้ายเขาก็ตีหูเนาะ ตอนนี้เป็นห้องการตอนนั้นเขาก็ตีหูถ้าดีเนาะเขาก็นั่งรอท่าท่าหมู่มา หมู่มาเมื่อแล้วก็
สามีน้อยก็ได้มามาโค้น้ำเนาะ
มื้อนี้เฮาก็เช็ดเมนูกินไก่เนาะพี่น้องโคไก่ก่อนมื้อนี้เนาะ กินอาหารก่อนจักมื้อพี่น้องเอ้ยจะน้อยจ้อย
อะไร
ไก่ไก่บักใหญ่เนาะพี่น้องเนาะตุ้ยขนาด ไก่เลี้ยงแบบธรรมชาติ ปล่อยปลาเนาะพี่น้อง
ไก่หากินแต่มันต้นไปหน่อย
เดี๋ยวเฮาก็ลกคนตอนนี้ก็เยอะแล้วแล้วเนาะเดี๋ยววันนี้ก็ไปจี้ จี้เอาขนโบมันออกพี่น้องเอ้ย ขนโบลายเนาะ
มันก็เลยมีนะ
สิเฮ็ดเมนูแกงใส่มะพักพี่น้องเอ้ยกินนี่บ่ต้มเนาะบัดนี้สิเฮ็ดเป็นเมนูใหม่ แกงเนาะ แม่เฒ่ากำลังพามาพัก เพิ่นสิกินแกงใส่มะพักเนาะ เฮ็ดโคกินหลายคนพี่น้องเอ้ยแล้วไว <laughs> กำลังเกมตำแจ่ว แจ่วมะเผ็ดดิบพี่น้อง
ร้อนมากเลยอะ มันบ่หนักเลยบ่ได้โท
เบิ่ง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 แจ่วผงกีตาได้เลย <laughs>
ไก่นี่ก็มันสิเว้ย
ตัวนี้จะเป็นกระเพาะ มือกินง่ายเหรอ อืมคือพอคือก้อนทำเฮ้ย มันจางคืออี
โอมาตักไปก่อน
ว่าคือก็คือ ไอ้ตู้ถึงชื่อได้ ไก่ผู้ถึงชื่อไอ้ตู้
บุค่ะ
อืมบอกข้าจะชื่อนี่
เอาคือตื่นแน่น คือได้ครบ
จิ้วฟืนกันนะดิ นี่ก็น้องมีน้อยเนาะสามีน้อยกำลังโค่โค่ไก่พี่น้อง
กำลังล้างไก่ให้มันสะอาดแล้วก็ไปพักเนาะพี่น้อง
ห้าสิบเจ็ดสิบห้า แบตอยู่เจ็ดสิบห้าเนาะ
ขายพักกับจุบวัดพระทำหำเอ้ย
ค่ะมันเดี๋ยวเราก็สิแบ่งไว้กินมื้อเช้าเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้เราก็กินกระโตมันนี่เนาะ
ลูกจะมากินตับมันได้ละโอ๊ย
โอ้อยากกินกับปิ้งเนาะ
กินตับมันแซ่บมัน ดีก็มันกินตับ ไปน้ำลานชาว ไปน้ำลานชาวปิดกะที
ว่า
ขี่รถไปพี่โลฮอนโฮจุมเบ้มันก็ฮอนมาทางนี้ล่ะ
โอ้ยนี่ เรื่องเฮ้ เฮ้จะเร็วเลย เอาไปสั่ง อ่ะยืนไม่ได้
ปิ้งมาพอปิ้ง
มันเสียบอะไร
ปิ้งจะปิ้ง
หูนึงเสียบได้หูเสียบได้
หูห้ามโค
กำลังไข่ไก่กันเนาะพี่น้องเนาะ มันก็มันไก่กันเนาะ ขนาดป้อยพี่น้องยังไข่ยังมันน่ะอยู่
แต่น้อยทำจู
นี่ก็พักเนาะ
หมดเด็กอันนี้
มันใหญ่ อืมโหดใหญ่ดี
บัดนี้ก็ทอดขั้นตอนฟัก ฟักเป็นต้นเนาะพี่น้องเขาอยู่แกง
กำลังอัปเดตนะ กำลังเริ่มต้น
มื้อนี้สิแกงไก่แซ่บๆกินเนาะ
ไม่เพิ่มแอปพลิเคชัน บริการไป
มื้ออื่นเอาเว้น ก็พักโน่นมา เพิ่มซ้ำนี้ละ จะโทษยาปูมาเลย ไปปูเอา เออเอาแบบนี้ ปูมาโหกะได้สองเบเท่านั้น ปูหั่นอือปูหั่นก็คืออือ หาปนอนโอเค ได้ตุ้มอันนี้แล้วมันเด็กตัวนี้ เด็กนะ
บัดนี้ก็ฟักปีมันเนาะพี่น้อง ปีกไก่ก็ใหญ่เติบ
ดินรักใต้ เอาโคนนี้
ฟักแล้วแล้วบัดนี้ก็เอาไปเสิร์ฟหม้อนะทุกคนเนาะ หม้อกำลังพดได้ที